กระทะที่ขึ้นชื่อว่าติด top ห้า หมูกระทะในกรุงเทพก็คือพลาญชัยบาร์บีคิว ให้ดูความใหญ่โตของสามชั้นร้านนี้ คือชิ้นมันจะอย่างนี้เลยอ่ะเนี่ยเอาใหญ่ๆอย่างนี้เลยบางคนเขาอาจจะใช้วิธีการหั่นแบ่ง น้ำจิ้มค่ะน้ำจิ้มมันจะไม่ข้นนะคุณผู้ชม น้ำจิ้มมันจะไปใสๆแล้วก็มีเครื่องอยู่นะคะ
อืม อืม
อุ้ย เขามามากินพลาญชัยนี่ร้อยละห้าสิบเจอฝนตลอดแล้วไม่เข้าใจเป็นอะไร นี่ค่ะ อืมสามชั้นค่ะ อีกแล้วค่ะ สามชั้นมันตัง
ใช่ นี่แล้วเนื้อกูจะปิ้งตรงไหน สามชั้นนี่ชิ้นใหญ่มากเลยเนอะ
ใช่
ถึงว่าไม่มีที่ให้กูย่างเนื้อเลยอ่ะ เออใครที่มากินสักสองคนสามคนนะถ้าอยากจะกินแบบสามชั้นด้วยนะแนะนำให้แยกเตาไปเลยนะเกะกะ ชิ้นใหญ่
สำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปกับช่องเม่ามอยนะคะ สำหรับคนที่ดูหลายคลิปและยังไม่กด Subscribe ใจร้ายอ่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เม่ามอย Channel อีกแล้ว
ติ๊ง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 
อะไรอะไรของมึง
ก็อยากจะให้มีลูกเล่นอื่นบ้างติ๊งอย่างเดียวเลย
อ๋อคุณผู้ชมข่าววันนี้นะคะโอ้โหแดด สมาชิกสามคนนะคะมีข้าวเม่ามีพี่แมว ไม่เห็นนะแล้วก็มีมอสนะคะนี่นะคะวันนี้เราเป็นแก๊งแบบผมแบบผมดัดสไตล์เกาหลีนะ
โอ้ยโอ้ยอ่ะ
ใครไม่ดัดผมออกจากแก๊งเราไปนี่
อ๋อ ฮาราจูกุ
เออน่าคุณผู้ชมข่าววันนี้ก็ขออนุญาตนะคะถ้าใครคิดว่าเป็นแบบคอนเทนต์ซ้ำมากินหลายรอบแล้วอะไรเงี้ยวันนี้เราจะมากินหมูกระทะที่ขึ้นชื่อว่าติด
ตึง
top ห้า หมูกระทะในกรุงเทพก็คือพลาญชัยบาร์บีคิวคุณผู้ชมบอกอุ้ยกินพลาญชัยอีกแล้วคุณผู้ชมเทปนี้ต้องของจริงเพราะว่าพี่แมวพอเขาหายกักตัวเขาก็อยากจะกินร้านแบบโปรดเขาหลายๆร้านซึ่งพลาญชัยเป็นหนึ่งในนั้นค่ะ พลาญชัยนี่เป็นหมูกระทะที่พี่แมวกินบ่อยมากเพราะว่าแต่ก่อนบ้านเด็กเขาอยู่แถวนี้
ไม่มีบ้า
มึงพูดเมื่อกี้นี่เลยมึงเพิ่งบอกมอสเมื่อกี้เลยมอสสาบานใช่ไหมใช่ไหมพี่แมวเพิ่งพูดเมื่อกี้ว่าบ้านเด็กเขาอยู่แถวนี้
อะไร มอด
จำไม่ได้เหมือนกัน
เออได้อย่างนี้
คุณผู้ชมพวกผู้ชายพวกนี้นะคะดังนั้นเนี่ยเขาจะมากินบ่อยมากสมัยก่อนนะร้านนะเล่านะเล่าเดี๋ยวนี้ร้านมันเป็นตึกห้าชั้น
เออ
แต่ก่อนร้านเป็นแค่บ้าน
เป็นบ้านเพิงๆนะ
เขาเปิดเปิดขายในบ้านเพิงๆแล้วเขาก็ขยายซื้อบ้านข้างๆ
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้เป็นตึกห้าชั้นค่ะคุณผู้ชมหมายความว่าหนึ่งขายดีค่ะสองขายมานานนะคะแปลว่าต้องอร่อยคุณผู้ชมจริงๆ
อืม อืม กินตั้งแต่เป็นเพิงๆอ่ะ จนเดี๋ยวนี้เป็นตึกเรายังอยู่เพิงอยู่เลยอ่ะ
เออ และที่สำคัญร้านนี้คุณผู้ชมมีขนมเบื้องนะคะที่เป็นมิชลินไกด์อยู่ข้างล่างชื่อขนมเบื้องพึ่งน้อยรอบที่แล้วมาไม่ได้กินไม่รู้รอบนี้จะได้กินหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราไปกินพลาญชัยบาร์บีคิวกันค่ะคุณผู้ชมความสุดปังมันอยู่ตรงนี้นะคะบอกเลยว่าร้านนี้ที่แมวชอบเพราะว่ามี
เนื้อ
มีเนื้อเป็นหมูกระทะที่มีเนื้อด้วยแต่ว่าเขาว่าชอบสามชั้นของที่นี่มันหมักมันเลิศนะคะคุณผู้ชม ไปเจอกัน น่ากลัวถึงแล้วค่ะพลาญชัยบาร์บีคิวนะคะคุณผู้ชมใครที่อยากจะมากินนะคะ search Google Map มามันอยู่แถวโชคชัยสี่นะคุณผู้ชมนะนี่ นี่จะชี้ให้ดูก็คือนี่ไงแต่ก่อนมันเป็นบ้านสองหลังเดี๋ยวนี้มันกลายเป็นตึกหลังหนึ่งแล้วก็เป็นบ้านหลังข้างๆนะคะเดี๋ยวเราต้องเดินไปจองคิวขนมเบื้องก่อน
เป็นหมูกระทะติดแอร์นะ
แต่ว่าขนมเป็นหมูกระทะติดแอร์ค่ะแต่ว่าขนมเบื้องรู้สึกว่าจะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วพึ่งมาแล้ว
ม้าเหรอ
นี่พึ่งนี่ก็กินด้วยกันมาตั้งแต่นี่ตัวเขาขนาดนี้
คือก็เป็นเด็กเก่าเหมือนกันเหรอ
ไม่ใช่ไอ้บ้า
นี่คือพิธีกรนะวันนี้
อ่า
อ๋อนี่ไงขนมเบื้องเริ่มตั้งแล้วนี่คุณผู้ชมใครจะว่ายังไงนะมิชลินเด้อดีๆแต่ก่อนก็ขายอยู่ตรงข้ามขนมเบื้องนี่จะขายอยู่ฝั่งตรงข้าม
มาตรงนี้แหละ
ไม่ใช่ขนมเบื้องขายอยู่ตรงข้าม
เถียง
อ่ะพี่พึ่ง
ยังไม่มา
อ๋อยังไม่มาอ่ะเดี๋ยวเราสั่งไว้นะคะคุณผู้ชม
สิบชิ้น หวานสิบชิ้น
หวานสิบห้าชิ้น เค็มห้าชิ้น
ปูนหวานสิบนะคะ
ไม่ไม่มาด้วยกันนั่นแหละ
เอาด้วยกันเอาเป็นเปลี่ยนเป็น
หวานสิบห้าเค็มห้าค่ะ
หวานสิบห้า
หวานสิบห้าเค็มห้าค่ะชื่ออะไรคะ
แมวแมวแมวชื่อแมว คุณผู้ชมขาเข้าอยู่ในร้านเรียบร้อยแล้วนะคะก็วันนี้สั่งของพี่เขาสั่งเป็นชุดเนื้อล้วนของเขาว่าสั่งเป็นหมูสามชั้นล้วน <laughs> คือเราไม่เอาหมูหมักหมูอะไรทั้งสิ้นสามชั้นร้านนี้มันปัง
เออ ไอขอไอ้นั้นด้วยกระเทยน่ะ
กระเทียม
อ่ากระเทียม
สัตว์ บูลลี่กูคุณผู้ชมเนี่ยมันบูลลี่ข้าวเม่า
กูเรียกอะไรกูกูเรียกผิดอยู่อังกฤษนาน ไอภาษาอังกฤษเรียกอะไรกะหรี่อ่ะ
ฮะ
กะหรี่
เคอรี่
กะหลิกกาลิก
garlic อ๋อ
มึงไม่เป็นอ่ะ
นี่สามชั้นที่นี่คือ ให้เป็นระดับหนึ่งในใจเขาเพราะว่าสามชั้นเขาหมักมาแบบดีแล้วก็หอมพริกไทยที่สำคัญคือชิ้นมันจะหนาดีนะครับนี่เราเริ่มอย่างนี้เลยเหรอ
นี่คุณผู้ชมเนื้อร้านนี้นี่ ให้แบบ หนึ่งในสามไม่ได้ต้องที่หนึ่งของร้านหมูกระทะเลย
อืมเพราะว่าเนื้อหมักดีคุณผู้ชม
เนื้อ หมักดีมากเป็นชิ้นเป็นอันไม่ใช่เป็นเศษเนื้อ
แล้วมันจะมาแบบหอมพริกไทยมากที่เนี้ย
อ่า
นะเดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงน้ำจิ้มกันสำหรับคนที่ยังไม่เคยกินน้ำจิ้มน้ำจิ้มหมูกระทะร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่น่าให้ติด top เพราะอะไรเพราะว่ามันไม่เหมือนที่ไหนเลย
แต่น้ำจิ้มไม่อร่อย น้ำจิ้มเปรี้ยว
หรอพี่แบงค์ไม่ชอบหรอ
ไม่ชอบจิ้มร้านนี้แต่ชอบเนื้อร้านนี้
เขาชอบน้ำจิ้มร้านนี้มากคุณผู้ชมเป็นน้ำจิ้มเบสเปรี้ยวหวานหอมพริกไทยหอมกระเทียม
อืม อืม
แล้วที่สำคัญคือเวลามาจิ้มกับสามชั้นมันไม่เลี่ยนมันอร่อยมากแต่ว่าบางคนมากินแล้วไม่ชอบเช่นพี่แมว
อืม เออมันจะออกเปรี้ยวไป
คนเดียว เลยเพราะไม่เคยเห็นใครที่มากินแล้วไม่ชอบ ส่วนมากก็ชอบอะคุณผู้ชม
อืมนี่คุณผู้ชมเนื้อเวลาย่างนะ
พูดอะไร
จะไป นี่เนื้อเวลาย่างจะไปรอสุกไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่ทันเพื่อนเนี่ย
<laughs> คุณผู้ชมขาก่อนที่จะกินหมูกระทะวันนี้ข้าวเม่าจะกินสามชั้นแบบจุกๆเราก็ต้องกินคินดูก่อนนะคะหนึ่งเม็ดบล็อกแป้งบล็อกไขมันเพิ่มอัตราการเผาผลาญที่สำคัญมีดีท็อกซ์ด้วยนะคะพุงยุบเอวคอดนะคะคุณผู้ชมขาอันเนี้ยน่าจะเป็นแบบกล่องที่หนึ่งแสนสามหมื่นสองร้อยสี่สิบเอ็ด
กินแม่งเลย อืม อือหือ
อ่า
เป็นคนแม่นงั้นเลยเป็นคนแม่นแล้วเป็นคนตอแหลเนี่ย
เออ อ่า ขายดีมากเลยคุณผู้ชมนะคะปกติเขาว่าจะกินประมาณมื้อเช้ามื้อเที่ยงดังนั้นเวลาถ่ายมื้อเย็นเมื่อกี้เขาไม่กินแล้วกินดูแต่ว่าวันนี้ขอกินเม็ดที่สองเพราะว่าสามชั้นคือจุกมากไม่ไหว
อืม นักมวยกินได้ไหมเวลาขึ้นชก
ได้
ได้ไม่มีสารกระตุ้น
ไม่มีสารกระตุ้นนี่ถูกต้องเพราะว่ามันจะทำให้เราไม่แบบไม่
อืม ลดน้ำหนักได้นะ
อ่าใจไม่สั่นนอนหลับปกติที่สำคัญก็คือปีที่แล้วเขาบอกกระจังอ้วนมากขึ้นวิดีโอตรงนี้กว่าจะมาเป็นอย่างนี้ได้คุณผู้ชมลำบากเหมือนกันนะคะใครสนใจนะหนึ่งกล่องหนึ่งกล่องอย่างนี้มีสิบห้าแคปซูล
อืม
add ไลน์ add ตรงนี้ไปได้เลยขออนุญาตกินก่อนหนึ่งเม็ดใครบอกว่าอุ้ยกินยากับโค้กได้หรอคุณผู้ชมสุดท้ายมันก็ไปรวมกันในท้องอยู่ดีอะไรเยอะแยะเออ
อืม
มาคุณผู้ชมขา ให้ดูความใหญ่โตของสามชั้นร้านนี้คือชิ้นมันจะอย่างนี้เลยอ่ะเนี่ยมันใหญ่ๆอย่างนี้เลยบางคนเขาอาจจะใช้วิธีการหั่นแบ่งแต่เราหั่นแบ่งทำไมเลยเมื่อเราพับได้ น้ำจิ้มค่ะน้ำจิ้มมันจะไม่ข้นนะคุณผู้ชมจะเป็นแบบนี้ ที่มันจะไปใสๆแล้วก็มีเครื่องอยู่นะคะ
อืม อืมคุณผู้ชมเห็นไหมอย่างเงี้ยกินแล้วจะดูอร่อย แต่ไม่ผู้ดี นี่ อันเนี้ย กินแล้วดูไม่อร่อยอ่ะแต่ดูผู้ดี
อีดอกสามชั้นมันชิ้นใหญ่ กินยังไงมันก็อย่างนี้แหละ
อืม ร้านนี้ที่สำคัญกระเทียมเขาเนี่ยกระเทียมปั่นมาต้องกระเทียมตาม
เขามีชุดหมูชุดอะไรนะคุณผู้ชมแต่ว่าเขามาหวังกินแต่สามชั้น
อืม อืมทะเลก็มี
ใช่ใช่มีทะเลมีอะไรแต่ว่า สามชั้นมันดัง
ใช่ นี่แล้วเนื้อกูจะปิ้งตรงไหน
<laughs> นี่ไงกูขยับให้แล้วนี่ตรงนี้
ฮะ ฮะสามชั้นนี่ชิ้นใหญ่มากเลยเนอะ
<laughs> ใช่
ถึงว่าไม่มีชื่อให้กูย่างเนื้อเลยอ่ะ
<laughs>
เออ ว่ามึงเก็บสักชั้นหนึ่งก็ได้สามชั้นอ่ะ
อุ้ย หลังจากคลิปนี้ จะเป็นคลิป คิว แอนด์ เอ แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตอบทุกคำถามให้เลย ที่ถามกันมาแบบเช่น พี่แมวเป็นพี่ชายจริงๆหรือเปล่า
เออ
หรือจริงๆเป็นผัวนี่เดี๋ยวนี้มีคนถามเยอะมากอีกอย่างหนึ่งที่เวลามาแล้วกินตลอดนะคะคุณผู้ชมระหว่างมันรอสุกก็คือผัดไทยหอยทอดนะอร่อยนี่เป็นผัดไทยวุ้นเส้น แล้วก็เป็นหอยทอดค่ะผัดไทยที่นี่ถ้าใครกินเปรี้ยวจะชอบเพราะว่าน้ำมะขามเปียกเขาเลิศมาก
ใช่วะ
ใช่
เออไม่เคยกินผัดไทยร้านนี้
ตลก
จริง
เคยแล้วคือเอาจริง
มากินหมูกระทะไม่เคยมากินผัดไทย
พี่แมวมากินร้านเนี้ยนับครั้งไม่ถ้วนมันต้องมีผัดไทยแบบ
ไม่เคยเลย
ติดไหมจะไม่จริงอ่ะโกหกแต่ก่อนบ้านเด็กพี่แมวเขาอยู่แถวโชคชัยสี่
บ้าไม่มี
อืม พี่กิ๊กพี่กิ๊กตอนนี้แต่งงานมีลูกเรียบร้อย
มึงจะไปพูดให้เขาดูหม่นหมองทำไม <laughs> ว่ามารู้จักกับเรา
แฟนพี่แมวสมัยมัธยมเลยกุ๊กกิ๊กสมัยกุ๊กกิ๊กเลย
อืม
แล้วทุกวันนี้ที่บ้านก็ยังสนิทกันอยู่นะยัง นานๆทีก็มีทานข้าวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
น้อยคนนนเพราะว่า
ใช้คำว่ายังมองหน้ากันติดอยู่
อืมน้อยคนจริงที่จะมาสภาพอย่างนี้ส่วนมากจะมองกันไม่ค่อยติดแล้ว
ใช่เพราะคนล่าสุดกูก็ไม่มองหน้าเลยนะบอกตรง อย่าให้กูเจอ
<laughs>
<laughs> มอสยิ้มมึงอยากมีเรื่องกูเหรอมอส
สำหรับคนที่ดูหลายคลิปและยังไม่กด subscribe ทำไม
ก็กดนะคะ
อ้าวมึงไม่หายคอแล้วเหรอ
เออไม่นะ เดี๋ยวคนด่ากู ล่าล่าสุดคุณผู้ชมในคอมเมนต์ใช่ไหมเมาเขาก็บอกว่าเราผัดกะเพราอร่อยก็มีใต้คอมเมนต์บอกว่าอยากดูพี่เมาแบบผัดกะเพราบ้างค่ะนี่แล้วก็มีคนเข้าไปตอบเองบอกว่ามึงก็ไปดูช่องเขาสิ <laughs> กูก็อยากเข้าไปตอบกูไม่มีช่อง
คุณผู้ชมมานี่ อร่อยไหม
อืม เฮ้ยได้ได้
คือมาว่าไม่ต้องปรุงเลยอะอย่างมากก็ใส่พริกป่น
อืม
เพราะว่ามันเปรี้ยวหวานมาครบรสแล้วพอแล้วให้ชิม
ไม่ต้องปรุงเลยคุณผู้ชมที่นี่นะเพราะไม่มีเครื่องปรุงมาให้นะ
นี่หอยทอด หอยทอดอย่างนี้ถ้าเข้ามาไปเจอร้านไหนหอยตัวเล็กนะจะเริ่มไม่สบอารมณ์
ทำไม
เพราะว่าเดี๋ยวนี้หอยแมงภู่มันหาง่าย ตลาดเขาก็จะมีแกะขายแยกไว้ หรือว่าบางทีแบบจะไปซื้อตัวใหญ่
อืม
แมคโครอะไรเงี้ยก็มี
อืม อร่อยทอดร้านนี้แป้งดี
กรอบ
นายหอยอยู่ไหน
อย่างนี้
อ๋อ
หอยทั้งหมดหกตัวครับแล้ว
อ๋อก็ดีคุณภาพ อืม
คือเป็นร้านที่มันกินสบาย
อืม
ติดแอร์นี่เราอยู่ตำบลแอร์ตกเลยแอร์เป่าผู้ผู้เลยมันเย็นดีแล้วก็ฝนตกฝนตกอะไรเงี้ยผู้ชมไม่ต้องกลัวเขามามากินพลาญชัยนี่ร้อยละห้าสิบเจอฝนตลอดแล้วไม่เข้าใจเป็นอะไร นี่ค่ะ อืม
เฮ้ยคุณผู้ชมมีสูตรหนึ่งในการทำน้ำซุปนี่เราทำอย่างนี้
นี่เราจะเอาน้ำหมัก
เราจะเอาน้ำหมัก
ทั้งเนื้อและหมู
อ่านี่
มาราดลงไป
อ่า
เมื่อกี้เขามาตักราดไปแล้วหน่อยหนึ่งมันจะทำให้น้ำซุปข้นแล้วก็ หวานเค็มอร่อย
feel มันจะเหมือนแบบก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอ่ะ feel นั้นเลย
ร้านเนี้ยที่แม่ว่าน้ำจิ้มเขาเปรี้ยวอ่ะแต่ในมุมของเรารู้สึกว่าหมูเขาจะหมักมารสออกเค็มดังนั้นพอมันมาเจอกับน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานมันจะพอดีลูกคิดไปเองหรือเปล่าคุณผู้ชมอ่ะมาสามชั้นค่ะ
เค็มๆ อืม
อีกแล้วค่ะ
ใครที่มากินสักสองคนสามคนนะ ถ้าอยากจะกินแบบสามชั้นด้วยนะแนะนำให้แยกเตาไปเลยนะ เกะกะ <laughs> ชิ้นใหญ่ แต่ร้านเลินเขาก็มีมาตรการป้องกันดีนะคุณผู้ชมก็มีแบบ
ถอดแมสมอส
วัดคงวัดไข้นะ ก่อนเข้ามา
ร้านเขาจะมีมาตรการนะก่อนเข้ามามีวัดไข้นะผู้ชมวัดความดันแล้วก็จะเจาะเลือด
อ่า อืม ไอ้บ้าไม่ใช่โรงพยาบาล
เพื่อ เพื่อตรวจก่อนเลยมอสอยากเอาเนื้อหรือสามชั้น
สามชั้นดีกว่าใหญ่
นี่ไง สามชั้นค่ะ
อืม
เห็นไหมเนี่ยคือต้นแบบของคนที่นำให้เราอะ ไปดัดผมนะคะ
อืม อืม
อืม
ร้อนนะน่ะ ร้อนนะน่ะ
ไม่ร้อน มันจิ้มไปน้ำจิ้ม
ไม่ร้อนเลยฟันร่วงอ่ะ
เห็นไหม อร่อยมากไม่ใช่อร่อยธรรมดา
อืม เนื้อนะมอน
ไม่วันนี้ยังยังไม่ได้ให้มอสกิน
เนาะ
ชิมไม่เฉยวันนี้เราถ่ายกันแบบค่อนข้างรีบวันนี้เราถ่ายกันแบบค่อนข้างรีบ
อ่า
ว่ามอสก็มีเรียนพิเศษต่อ
อ่า
มอสนี่พุธพฤหัสศุกร์เขาจะมีการไปเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ
อ่า
กับชาวต่างชาตินะ
ชาวเวียดนาม
ชาวต่างชาติใช่ไปเรียนภาษาเวียดนามทุย
<laughs> ใจที่ชาวเวียดนาม
<laughs> ไปเรียนทำไม
เวียดนามมันคือจบนอกไง
อ๋อ
อืม ให้คุณผู้ชมเห็นเรา <coughs> นั่งกินไม่ได้ใส่มงไม่ใส่แมสอย่างเงี้ยนะ คือกองเรานี่แบบ สวอปกันทุกวันนะ ก่อนที่จะออกมาถ่ายทำเนี่ยเพื่อความปลอดภัย
สวอปโควิดเหรอ
อืม ใช่ อุ้ยนี่ก่อนออกมาคุณผู้ชม
ทำไม
ก็เราก็สวอปอยู่นะ อีดอกขึ้นสองกีดตกใจ ท้องจะบอกแม่ว่าไง
ท้องไม่นะอืม
<laughs> จะไปบอกแม่ว่าไงท้อง
เดี๋ยว นี่กลัวตลอดเลยคุณผู้ชมเวลาสวอปเขามากลัวท้อง
หรอ
อืม
เฮ้ยมอสขำ มอสไม่ใช่ขำธรรมดาขำเนี้ย <laughs> ขำแบบบูลลี่อ่ะชัดเจนอ่ะ
ทำไมอะมอส
<laughs>
มันก็พลาดกันได้ปะบางทีอะ
แหม แล้วทำไง ทำคลอดเลย <laughs> ทำคลอดเลย
อะไร ต้องรอเป็นหลายเดือน
อ๋อ นึกว่าทำคลอดได้เลย
ผักนี่ที่แมวเขาลงแต่แรกเลยมันก็เลยเปื่อยดี
น้ำตอนนี้มันกำลังแบบเข้มข้นเลย
มาซดน้ำซุปให้ดูปกติเขาไม่ค่อยซดให้ดูนะ ไม่ค่อยกินน้ำซุปหมูกระทะ ไม่เค็มนะ
อืม
รสกำลังดีกลมกล่อม
นี่คุณผู้ชมที่เราใส่ไปน้ำหมั่งหมูที่แรกนี่ใส่ไปเป็นอย่างนี้นี่ นี่ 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 อันนี้นี่ นี่ข้นๆอย่างนี้ เร็วไปมอส ปากจะลวก ให้เวลากูเป่าบ้างอะไรบ้าง <laughs> แหมตามมาเลย กะ กะว่าให้กูตายเลยใช่ไหม อืม
อุ้ยหอยมีห้ากับหกตัวเนี่ยหอยทอด
อืม อืม
ทอดอร่อย
อืม จะได้
สามชั้นหมักมันดีกว่าสามชั้นแบบสดๆยังไงรู้ป่ะ
ยังไง
มันจะมีความแห้ง
เหมือน dry age
แล้วมันจะไม่กระเด็นมากมันอ่ะอืมไม่งั้นโอ้โหคุณผู้ชม
อืม แต่มันนี่มันดูแบบไม่กระเด็นกระดอนนะ
ใช่ ดูไม่แบบปุ๊บปะปุ๊บปะ
อืม ผักหมดไวมากคุณผู้ชม
ที่นี่มันน้อย อืม พลานไทยนี้เราจะกินกันทุกๆประมาณ สองสาม เดือน
อืม
ไม่ถึงกินออกช่องนะคุณผู้ชมแต่ว่าถ้ากินแบบไม่ไม่ถ่ายอ่ะ อาจจะมีแบบอย่างน้อยประมาณเดือนละครั้ง เพราะพี่แม่เขานึกไม่ออกเขาก็จะกินร้านซ้ำๆเขาอะ
อืม ร้านที่เนื้ออร่อยหากินยากคุณผู้ชม ถ้าไม่ได้พูดถึงแบบเนื้อวากิวเนื้ออะไรเงี้ยนะ ก็ต้องร้านเนี้ยอร่อย
สามชั้นอร่อย คือพี่แม่ถ้าเป็นร้านอาหารเขาจะวนเวียนอยู่ไม่กี่ร้าน
อืม
จะไม่เหมือนเด็กที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
โอ้ยบ้า
อือ
เนื้อเนี่ยเวลาย่างอย่าให้สุกมากกินได้เลย
เพราะว่าไปกิน บุฟเฟ่กับพี่แมวก็จะมีพวกกุ้งแม่น้ำด้วย ผ่าหลังมาให้
อืม
อยากกินสุกมาก
ใช่
เพราะอะไร
ไม่ทันมึงอะ ลงไปปุ๊บกินได้กินเลยดีกว่า
เตามันเล็กอะร้านเมื่อวานอะคุณผู้ชม ดูดิดูความสามชั้นดิ โอ้โห บุนี่ชุดใหญ่จะหมดแล้วนะพี่แมวกินไม่หยุดเลยนะเนี่ย
อืม
อืม สามชั้นดีมากนะอืม
จริงๆร้านนี้ไม่เกิดมาไม่เคยกิน หมูร้านนี้เลยไม่ว่าจะเป็นหมูธรรมดาหรือหมูสามชั้น
ต้องลองเนี่ยเขาเป็นคน กินหมูแล้วเขาบอกว่าเขาจะปวดท้อง
ใช่ เพราะตอน <coughs> ตอนที่ไปเรียนตอนอยู่ที่เท็กซัสนะคุณผู้ชมก็เราก็กินแบบพวกเนื้ออะไรมาตลอด
รัฐเท็กซัสที่อเมริกาเหรอ
<laughs> เท็กซัสซุกี้จน
บางอันถ้ามันคิดว่าเรามันได้แล้วมันไม่คมอ่ะเราแบบ
อืม
ข้ามๆไปก็ได้
เราเล่นไปเรื่อยๆก่อน
อ๋อ
อืม
ไหนหมอดัดผมนะแบบดูแบบโคเรีย
นี่บอลดัดแล้วเหรอ
ดัดแล้วดูอาจุมม่ามาก
อาม่านี่มันไม่ใช่นะ
แต่นี้สวยอันนี้แม่ยาเขาดัดให้
มอสต้องดัดเป็นรอนเล็กนะอ่ะรอนใหญ่ไม่ได้
จะได้หยิกๆหน่อย
ดัดกิฟอ่ะ
อืมแม่หมอดัดให้นะ
อืม เก่งอ่ะ อันนี้ดัดหรือเปล่า
อะไรนะ
ดัดหรือเปล่า
ผมเหรอ
แม่จะหลิบอ่ะ
งงถามว่า อันนี้ดัดใช่ไหม
อืม
อืม
แต่นี่ไม่ได้ดัดนะคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณผู้ชมจะหาว่าเฮ้ยดัดผมไม่ได้ดัดนะ
อ้าวแล้วทำไมอยู่ๆมันเป็นรอนหยิกอย่างนั้นน่ะ
อันนี้นอนทับน้ำยาล็อกลอนเฉย
อ๋อ นอนทับจริงกว่าจะล้าง
ๆอืม
นานมาก ไปเดี๋ยวมอสกินบ้าง
ปกติสามชั้นมันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ นี่แหละ
เอาน้ำจิ้มไม่ใส่กระเทียมเหรอ
ไม่ครับ
ใส่กระเทยไหม
ใส่กระเทียมเนี่ย
ใส่กระเทียมดีกว่าอุ้ยอันน่าบูลลี่ด้วยอ่ะ อันนี้เป็นอะไรสามชั้น
อืม
ได้ไหม
โอ้
เนื้อดิเนื้ออร่อยเนื้ออร่อย อืมอยู่ชิ้นใหญ่นี่นี่นี่ นั่นแหละ อ้าวหอยทอดครับผม ถึงหอยจะไม่มีแต่ทอดยังอยู่ครับ
มา
กรอบนะ แป้งเขาได้วะ
เพิ่งเคยได้กินหอยทอดครั้งแรกนะ
อ่า พี่เพิ่งเคยกินผัดไทยวันเนี้ย
อืม
อืม นี่ไง เคยพาลูกมากินไหมร้านนี้มอส เคยพา
โลกแค่นี้
ฮะเคยพาแม็กเวลมากินไหมร้านนี้
ไม่ไม่ใช่
เคยพาแม็กเวลมากินไหม
ไม่ใช่ไหม
อ๋อก๊อฟซาร่าเป็นไงบ้าง โอเคไหมช่วงนี้
เฮ้ยปกติผมกินหมูนะนี่กินเนื้อครั้งแรกนะเนี่ย
กินเนื้อครั้งแรก
ใช่ในร้านร้านเนี้ยอร่อยนะ
เป็นไง อร่อย
แต่ชิ้นเมื่อกี้น่าจะแบบ ย่างนานไปหน่อย
แข็ง
อ๋อแข็ง อร่อยใช่ไหมล่ะ
อืม เนื้อหมักดีเนาะ
คิดคิดว่าเราจะพาแม็กเวลมากินไหม
คงพามาแหละพี่
พามานะ <laughs> เออยอมรับสักทีให้คนถามอยู่ได้ พี่นี่พี่มอสผัวซาร่าหรือเปล่าคะ
อืมอร่อย
นี่ก็ยังไม่เลิก ค่อยๆกินนะวันจันทร์มีชกนะ
ผีพี่แมว
ธิรพัฒน์สวังชา คุณผู้ชมภูมิใจมากวันนี้มีน้องเป็นนักมวย
ได้แล้วเท่าไหร่คะ
สองร้อยค่ะ
สองร้อยสแกนถึงรถแล้ว เดี๋ยวมาชิมขนมเบื้องกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ผมจะชิมรายการถนนนู่น
มอสไปหนึ่งอัน
ขอบคุณครับ
เป็นไง ขนมเบื้องมิชลิน
อืม อร่อย
อร่อยมากอร่อยมานานแล้วคนแบบ ต่อคือมันเยอะคุณผู้ชม
หอมด้วย
หอม
นั่นไส้อะไร
จะหวาน
เขามีสองไส้คุณผู้ชม
ใช่
ไส้หวานกับ
แต่หวานมาก
ไอ้บ้าไส้หวานกับไส้เค็มไส้เค็มนี่จะทำจากมะพร้าว
น้ำเค็มอร่อยมากเขามาชอบมากปิดคลิปเอาไว้ครับคุณผู้ชมหากับพลาญชัยบาร์บีคิวนะคะโชคชัยสี่มากินกันได้
อืม
search เอา
อย่าลืมแวะมากินขนมเบื้องผึ้งน้อยด้วย
ได้พึ่งน้อยเขาจะขายตอนเย็นนะคะแต่ว่าพลาญชัยเปิดตั้งแต่เที่ยงแล้วไหมถ้าจำไม่ผิด
ไม่รู้ไม่เคยกินเคยกินแต่ตอนเย็น
ขนมเบื้องที่มีมะพร้าวอ่อนมันอร่อยมากจริงๆนะ
อืม นี่ไส้เค็ม
ถ้าเค็มจะเป็นมะพร้าวผัด ขนมเบื้องมิชลินค่ะคุณผู้ชมมาลองกินดูแล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับช่องเม่ามอยแล้วก็คลิปหน้า เราจะมาทำอะไรที่ไหนก็ฝากติดตามด้วย